มหรสพ สื่อสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองครางเทพสิทธานีกวีวณิพก
ข้าไปเลยคุณนาย ไม่ไหว้ครูทำไมข้าก็กินขาว ต้องเดียวลูก นายเองมีแค่นี้เหรอวะ
ชุมพลวางดาบหายหุ่นเถือ เมื่อกล่าว ไววางดาบพลัน
โอ๊ย
ทันใด
เข้าเลย
จดหมัดเข้าไป ไม่
เอ้ย
เออเนี่ยนะพี่
ว่ายังไงคุณพนาย
ทำอย่างไรเราจึงจะชนะมันวะ
ข่าวว่า เสกหนังควายเขาทองมันไปเลยดีกว่า มันจะได้ตายไปเลย
เสกนางควายเข้าท้องมันนะนะ
ใช่ใช่
ก็ได้
เสกหนังควาย หนังควาย
โอ้
มึงตายแน่มึงตายแน่
โอ้
มันทำอะไรของมัน พระคุณท่าน
มันจะเสกหนัง
โอ้ย ทำไมวันนี้เหยียบเต็มตีนเชียว
เป็นยังไงวะ
โอ้ยไปเสกหนังควายเขาทองมัน
เสกนางควายเข้าท้องยังไง
ตีนเนี่ย ไปไปทำไมวันจริงเหยียบเบาจัง
พระนายครับ เพราะว่าพวกมอญมันดาบร้อยเล่มเข็มร้อยเกวียน
เฮ้ยฝากคองเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะไปเจรจากับมันก่อน จะไปหยั่งเชิงดูก่อนว่าเป็นยังไง
ไปคุยสิ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณพนาย
เออ
เฮ้ย
ไปยังไง
มึงมาทำอะไรวะ
ไม่แหกตาดูล่ะเขาก็มาลบกันไง
แหกดูแล้ว ลบกัน
ใช่ใช
ก่อนจะมาลบ่กันอ่ะ ข้าเมื่อกี้ข้าฟังไม่ถนัดเลยวะคุณพนายเองอะชื่ออะไรวะ
โดดไว้น่ะ
ชื่อพระนายขาน่ะเลย
เออ
เมื่อกี้เขาบอกชื่ออะไรนะวะ อ๋อนายของข้านี่ชื่อว่าสมิงมัตตรา
สมิงมาตาเว้ย สมิงมาตาเว้ยสมิงมาตา
คำหาผองเหรอ
พ่อเกี่ยวอะไรด้วย เองอะชื่ออะไร
ชื่อข้านะเหรอ
เออ
ชื่อข้านี่จำง่ายๆเลย ข้าเนี่ยชื่อว่าสมิง
อะไรอีกรอบหนึ่งดิฟังไม่ถนัดเลย
เฮ้ยตั้งใจฟังดีๆดิเว้ยเฮ้ย อีกทีนึงนะ สมิง
นี่เวลานายเองเรียกไม่เจ็บปวดจมูกไปหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยคนมอญเขาเรียกกันอย่างนี้แล้ววะ
โอ้ชื่อมอน
ชื่อมอนชื่อมอน
ชื่อมอน
ว่าแต่ว่า ข้าถามอย่างหนึ่งเถิด
ถามอะไรวะ
ทำไมคุณพนายเองน่ะตอนออกตรวจพลมันตัวสูงโป่งเชียว
เออทำไม
ทำไมตอนออกมาเมื่อกี้มันทดเรือแค่นี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าคุณนายได้ไง ไอ้ห่า
ได้เว้ย
แดดเมืองไทยมันก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หนาวคนก็หดดิวะ
เข้าใจด้วยแล้ววะ
เออ
แปลกๆแต่ว่าที่มาวันเนี้ย เองจะมาลองเชิงมวยกับข้า เหรอ
เล่นหน้าเล่นตา ข้าไม่เอาลองกับเจ้าหรอกข้ามันก็เป็นทหารเอกแล้ว ไม่เป็นเป็นหมูหุ่นกับเจ้าหรอกข้ามีตัวของข้ารู้จักรถถังจิตเมืองนนท์ไหมล่ะ
ข้าขอดูทีเถิด
รถถังจิตเมืองนนท์รู้จักไหม
นักมวยระดับโลก
นักมวยระดับโลก
โอ้ย
นี่น้องเขา
ชื่อว่า
รถชนคนวิปริต
ใน
ขอเบิกตัวหน่อยครับ
เฮ้ย นี่แล้ว เฮ้ย เองเนี่ยคุณพยนต์ฟังขาหรือเปล่าวะ
เฮ้ยคนไทยคนไทยคุณพยนต์อะไรเล่า
ว่าแต่ ไอ้หนุ่ม เองคนที่ไหน คนไทย เฮ้ยมันคนไทย
โอ้โหไม่ทันเจอของจริงเลย นึกว่าจะแน่
ไอ้ห่าคนไทยแน่นอนเลย
เป็นไงวะ
ก็กินดีดี
เออคนไทยกินนี้คนไทยชอบกินนี้
แปลกๆเว้ย
กูใช้ดอกบัวขี้
แต่ฟังฮะ
ขี้
ฟังคานี่ฟังคาก็มีนักมวยระดับโลกเหมือนกัน
นักมวย ใคร
น้องสมจิตเว้ยเฮ้ย
อ๋อสมจิตโอลิมปิกโอลิมปิก
เอาชื่อนี่สมถวยมวยมอน
เฮ้ย โอ้ขี่ม้าม้าอะไรวะน่ะ
นี่เป็นไงเป็นไงขี่ม้ามาด้วย
เออเออ ลงจากม้าก่อนไหม
เฮ้ยลงจากม้าก่อนเว้ยเฮ้ย
ม้าน่ารักเชียวแหม
ฮะ
มาก่อนจะลองข้าเนี่ยมันก็ศิษย์มีครูหมูก็มีมัน ก่อนจะลองเชิงมวยอ่ะต้องมีไหว้ครูกันก่อน
เฮ้ย คนไทยนี่มันดีแต่พูด หรือมันเก่งแต่ปากวะ
โอ้โห พูดอย่างนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวข้าเจอเจอของข้า
มาเว้ย เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย แต่ว่า ไอ้คนแบบฟังเองนี่มันมีคองเลยวะ
มีของเหรอวะ คุณพนายครับ
วะวะ
มีของไหมครับคุณพนาย มีของให้พวกเราหน่อยไหม
มันต้องมีอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าไอ้พวกมอญเนี่ยมันดาบร้อยเล่มเข็มร้อยเกวียน
มา คอดูทีเถิด
เดี๋ยวคอยดูนายข้ามีของ ของดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ดีแบบไหนวะ
คอยดู
ก่อนเลยคอยดูมันดิ
โอมเทพสามตา
โอมเทพสามตาละมาโล
เฮ้ย
รวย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  เฮ้ย น้ำนายนักร้องเลย เล่นกันเดี๋ยวก็แพ้กันพอดี
เฮ้ยมันทะเลาะกันเองเว้ย
ทำไม กู ไหน
ดีครับคุณพนายกลัวจะแพ้ไงครับ เดี๋ยวมันจะแพ้เอา
ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยที่บอกว่ามือดี
ใช่ครับ มือดีคุณพนายไม่ต้องห่วง
ไปสิ
เก่งแต่ปากนี่วะเฮ้ย
ลองดูลองดูไปเชิงโชว์เชิงโชว์เชิงโชว์เชิงมวยมวยเขาหน่อย
เฮ้ยจัดการมัน เฮ้ยนินไปไหนวะ
อะไร
ไอ้ห่าอยู่ดีสกิลทัก
รอดูรอดู รอดู ต้องห่วงคุณพนายเนี่ย เออขอขอขอเพลงหน่อยครับ ขอตีนะครับ ขอเชิญเจ้าภาพนะครับ ขึ้นแท่นดอกไม้ธูปเทียนเฮ้ย เคิร์ฟกันหมดเลยเคิร์ฟเคิร์ฟครูครับครูครับ ขอเป็นปีบมวยครับ ไม่ใช่ปีพาดมอนนะครับ
เล่นผิดเพลง
ผิดเพลงผิดเพลง
เอาเว้ยจัดการมัน
ของจริงของจริง ไม่ต้องห่วงเลยคุณพนาย ยอด
มันไว้ใจได้แน่นะ
โอ้ยสุดยอดอยู่แล้วคุณพนาย เชื่อผม มันเก่งอยู่แล้ว
ฝีมือเอง
จริงคุณนาย
เก่งมาก
เอ็งลองไปดูมันที่เป็นไงบ้าง
เฮ้ย นอนอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โห อุตส่าห์ไว้ใจให้ออกมาสู้กับมัน เอ็งไหว้กี่ทีวะ
สามที
เอ็งเอาไหว้กี่ที
สามทีเฮ้ยของกู
เอ้า
ไอ้ห่าผิดฟัง
เออ ไปไปเอ็งเข้าไปเลย เดี๋ยวเจอ
เอ็งกับขาดีกว่า
มามา มันไม่ไหวแล้ว เหลี่ยมเหลือเกิน
มาเว้ย เจอแล้ววะ
เตรียมเตรียมมาเยอะ มาดิวะ
มาดิ ขอเพลงหน่อย
ขอเพลงนะครับ ขอเพลงนะครับ มาดิ มีแค่นี้เหรอวะพ่อ เดี๋ยวก็ถีบไปนะเรียบร้อยรอดูเลยรอดูเลยแม่
แล้วกูเล่นจริงแค่นั้น
พอพอพอ
มึงมาได้
มึงออกไปเดี๋ยวกูเอง
ดาวขึ้น
มาได้มาแล้ว
ไอ้หมอ ไอ้นึกกูวะ
กูก็ไม่ได้กลัวมึงหรอก
ฮะ มาสู้กันดีกว่ามา เข้ามา
ฝาก
อยู่ข้างใต้ พระไวย
เอาเลยคุณพนาย เอาเลย
ออกมาไอ้
เฮ้ย
กูจะแทงกูจะฟันเมื่อทันเมื่อกู ตายแล้วครั้งนี้เออเป็นที่กู แลดูเห็นเอาไปพระอยู่ คนแทงกัน
มึงเรียกใคร
พ่อจ๋า
หุบปาก
ไอ้ไว
เฮ้ย
มึงทำอะไร ฮะ มึงทำอะไร
พ่อ
มึงต่อยน้องเหรอไอ้ไว
ไม่ได้ทำเลยพ่อ
มึงใส่ร้ายกูนะไอ้ไวหุบปาก จะเอาเลือดหัวมึงออกให้ได้
ฉันกลัวแล้วนะพ่อ
ไอ้ไวเฮ้ย หนีไปไหน มึงหนีไอ้ไวมึงหนีเหรอ ปล่อยน้องไอ้ไว ปล่อย ปล่อย เรื่องความตายของมึงไอ้ไว กลับมาไอ้ไว ไปไปล่ามันลูก
อะไรนะ